สวัสดีจ้า เรากำลังเดินทางไปที่วัดหนองหลวง เจริญธรรม ไปดูบรรยากาศความสวยงามของวัดเพิ่น บ่ทันฮอด ใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงยัง เดินไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงแล้ว วัดหนองหลวง หนองขนาดใหญ่นู้น เราเดินมาจากฝั่งโน้น เดินผ่านมาผ่านมา มาถึงฝั่งนี้แล้ว ถึงแล้วเหรอ วัดหนองหลวง อะไร กราบติละ กราบพระติละ
หมา
มา ขึ้นมา
อ๋อ เคยมาแล้ว
เคยมายัง
เคยมาแล้ว ที่เป็นตอนนั้นเขายังไม่อยู่ศาลพระ
เห่าไหม หมามันกัดบ่ล่ะ
น่ากลัว
แต่มันไม่เห่านะ ถ้ามันไม่เห่ามันน่ากลัวอยู่ มา มา กลัวมันเห่า ลองถ่ายดูสิ บรรยากาศความสวยงาม กราบ กราบนมัสการ โอเค กราบได้ กราบนมัสการสำนักสงฆ์วัดป่าหนองหลวง ไม่มีหรอกลูก ไม่มีก็กราบได้ กราบเลย ไม่จุดก็ได้หรอก กราบเฉยๆ กราบเฉยๆก็ได้ ปะ ถ่ายรูปบ่ล่ะบ่ ถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปหรือยัง ชมบรรยากาศ วัดหนองหลวง วัดป่าหนองหลวงกัน สำนักสงฆ์นี่ก็จะอยู่ห่างจากข้างในหมู่บ้านมากับแม่นสา 2 ถึง 3 โลจากหมู่บ้าน เขามาอยู่ข้างในป่า ไปเดินกลับเรา มันร้อนแล้ว บรรยากาศ ตืด สงบมากค่ะ สงบเงียบสงบมาก เงียบสงบมาก เดินทางกลับไปที่เราทำงาน บรรยากาศโดยรอบ มีสระน้ำหนองหลวงขนาดใหญ่เลย เพิ่งเคยมาครั้งแรกใช่ไหม
มาหลายเทื่อแล้ว จำรูปปั้นพญานาคได้ แต่ก่อนเป็น
เขาเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเนี่ย บรรยากาศโดยรอบ เป็นป่าเป็นทุ่งนาหมดเลยค่ะ
ฮ้อน
แต่พระสงฆ์เพิ่นคงจะอยู่ข้างใน เราไม่ได้ไปรบกวนท่าน ไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วยแหละ ไม่ได้เตรียมของมาถวายด้วย เราต้องเตรียมมาครั้งต่อไปแล้วค่อยเตรียมมาถวายท่าน ต้องไปนิมนต์ท่านก่อน ก็เลยแค่มาชมบรรยากาศโดยรอบเฉยๆ วันนี้ นี่ค่ะ โดยรอบก็จะเป็นสวน สวนมะม่วงหิมพานต์ มีถนนมาถึง ถนนมาถึงตามหมู่บ้านนี่แหละ ประชาชนก็อาชีพตามเศรษฐกิจตามอัตภาพ ตามพืชเศรษฐกิจของท้องถิ่น มีสวนมะม่วงหิมพานต์ สวนปาล์ม ประมาณนี้ค่ะ นี่คือต้นผักขี้เหล็กนะเนี่ย เนี่ย ต้นผักขี้เหล็ก ต้นผักขี้เหล็ก มีแต่ยอดใหญ่ๆ เลยเนี่ย ยอดอ่อนๆ ทั้งนั้นเลย ต้นผักขี้เหล็ก ไปต้มแกงใส่หนังภาพยนตร์โค อร่อย
ถ่ายไม่ชัดเลย
ชัด
กล้องดี